ช่วงโลกสีสันวันนี้นะคะ จะพาไปดูเทศกาลชาติพันธุ์อันยิ่งใหญ่ของชุมชนชาวจิ่งพัวในมณฑลยูนนาน ที่ผู้คนนับพันไปรวมตัวร้องเพลงและเต้นรำกันอย่างสนุกสนานค่ะ ช่วงวันที่ สิบห้า เดือนหนึ่ง ตามปฏิทินจันทรคติของทุกปี ชุมชนชาวจิ่งพัวในแคว้นปกครองตนเองชนชาติไตและจิ่งพัวเต๋อหง มณฑลยูนนานประเทศจีนจะจัดเทศกาลมู่เหนาจ้งเกอ หรือเทศกาลร่วมร้องเพลงมู่เหนา ซึ่งเป็นเทศกาลชาติพันธุ์อันยิ่งใหญ่ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติของจีน เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยคำว่ามู่เหนาเป็นภาษาจิ่งพัวหมายถึงการร่วมกันเต้นรำ ส่วนคำว่าจ้งเกอหมายถึงการร้องเพลงและเต้นรำอย่างสนุกสนาน เมื่อรวมกันจึงหมายถึงการที่ทุกคนมาร่วมกันเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งเทศกาลนี้ค่ะมีต้นกำเนิดมาจากตำนานโบราณของชนชาติจิ่งพัว ที่บอกเล่าเรื่องราวของผู้นำชาวจิ่งพัวผู้กล้าหาญนำพาประชาชนต่อสู้กับศัตรูภายนอกจนได้รับชัยชนะ หลังจากนั้นผู้คนก็มารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะรอบกองไฟ เมื่อเวลาผ่านไปเทศกาลร่วมร้องเพลงมู่เหนาค่อยๆพัฒนาเป็นเทศกาลที่รวมการบูชาทางศาสนา การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและกิจกรรมบันเทิงเข้าด้วยกัน ในช่วงเทศกาลค่ะผู้คนนับพันจะมารวมตัวกัน แต่งกายด้วยชุดสีสันสวยงาม ถือร่มกระดาษ พัดหรือดาบยาวเต้นรำ และหัวเราะไปด้วยกัน ดื่มด่ำไปกับความสุขในงานเฉลิมฉลองอันสนุกสนานนี้ ขณะเดียวกันที่อำเภอเหลียงเหอแคว้นเต๋อหง ก็มีงานเทศกาลท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมขลุ่ยน้ำเต้า จัดขึ้นพร้อมกับเทศกาลร่วมร้องเพลงมู่เหนาซึ่งขลุ่ยน้ำเต้าที่มีเสียงไพเราะและอ่อนหวาน เป็นหนึ่งในเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่มีชื่อเสียงที่สุดของมณฑลยูนนาน โดยเฉพาะในแคว้นเต๋อหงและเมืองหลินชาง เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทักษะการผลิตขลุ่ยน้ำเต้าในอำเภอเหลียงเหอ ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมณฑลยูนนาน และผลิตภัณฑ์ขลุ่ยน้ำเต้าของอำเภอเหลียงเหอ ก็ได้รับการคุ้มครองเครื่องหมายทางภูมิศาสตร์ระดับชาติของจีนถือเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นของยูนนาน การทำขลุ่ยน้ำเต้าระดับมืออาชีพต้องผ่านกระบวนการมากมาย ยิ่งขลุ่ยน้ำเต้ามีคุณภาพสูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องอาศัยการทำด้วยมือมากขึ้นเท่านั้น ตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบไปจนถึงการประกอบชิ้นส่วนแต่ละขั้นตอน ล้วนแสดงถึงความประณีต ความใส่ใจของช่างฝีมือค่ะ